สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวๆของจ้าวลี่อิงมาพูดให้ฟังกันสักหน่อยนะครับ สตูดิโอของจ้าวลี่อิงลบรูปบุหรี่ออกจากภาพนิ่งโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเธอนะครับ บอสลี่อิงกำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องที่สามของปีนี้เข้าฉายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ เรื่อง The Unseen Sister โดยจ้าวลี่อิงรับบทเป็นเฉียวเหยียน หญิงสาวจากเมืองเล็กๆที่เข้ามาทำงานเป็นนักแสดงในเมืองใหญ่นะครับ เธอทำงานหนักมาหลายปีกว่าจะมีชื่อซ่อ สาเหตุก็เพราะต้องการหลบเลี่ยงข่าวดราม่าของชาวเน็ตนั่นเองนะครับ ที่อาจจะตามมาโดยไม่จำเป็นนั่นเอง ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของเธอนะครับกับจ้าวลี่อิง ใครที่เป็นแฟนคลับของเธอที่กำลังติดตามเธอและคิดถึงเธออยู่ก็ไปติดตามชมภาพยนตร์ของเธอกันได้นะครับ เพราะในช่วงนี้ซีรีส์ของเธอนั้นก็ยังไม่ได้ออนแอร์ยังไม่มีนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ